สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูมาแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการกำจัดเพลี้ยและแมลงนะครับผม ด้วย อินทรีย์นะครับเป็นเขาเรียกว่าเชื้อรา ชนิดดีนะครับผมสามารถกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงได้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมฉีด ทุเรียนนะครับเอามาฉีดทุเรียนทดลองดูนะครับ เป็น เมทาลิเซียมนะครับเชื้อบิวเวเรียนะครับเป็นชนิดผงนะครับชนิดผงชนิดน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ก่อนฉีดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ค่อนข้างที่จะ กิ่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะลงแบบ ทั้งใบเลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับซึ่งเป็นเพลี้ยที่ เจอได้นะครับ ทุกพืชและก็ชอบมากนะครับก็คือ ทุเรียนนะครับ ก็เป็นการกำจัด แบบชีวภาพแบบอินทรีย์นะครับ ก่อนฉีดนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับหลังฉีดเนี่ยก็จะ เห็นได้ว่าใบทุเรียนเนี่ยยังมีรอยเป็นดำๆนะครับ เป็นรอยหยิกๆงอๆนะครับคล้ายๆกับ เขากำลังฟื้นตัวนะครับซึ่งพวกเพลี้ยเนี่ยเขาจะดูดนะครับ น้ำเลี้ยงของทุเรียนทำให้ใบไม่สมบูรณ์นะครับใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ย เขา จะไม่เห็นผลชัดเจนเหมือนเคมีนะครับซึ่งเชื้อบิวเวเรียเนี่ย เขาจะเป็นเชื้อราชนิดแบบว่า เข้าไปนะครับเวลาโดนตัวหนอนหรือตัวเพลี้ยตัวแมลงที่เป็น พวกแมลงปากดูดอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเขาโดนเข้าไป เขาจะเป็น เชื้อรานะครับ เข้าไปทำลายในกระเพาะอาหารทำให้สัตว์แมลงพวกนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้นะครับ ก็จะทำให้แห้งตายก็จะเป็นสปอร์เป็นเชื้อราเกิดขึ้นตามตัวแมลงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูซึ่งเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องคำศัพท์อะไรต่างๆเกี่ยวกับภาษาของเกษตรเนี่ยผมเองก็ไม่รู้นะแต่ผมลองเห็นแล้วผมเห็นเหตุผลแล้วมันชัดเจนนะครับซึ่งฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะยังอยู่ที่ใบอยู่นะครับ วันแรกยังอยู่ที่ใบอยู่ ผมจะฉีดประมาณช่วงเย็นนะครับแล้วก็ ฉีด ซ้ำอีกนะครับซ้ำอีกรอบ2นะครับก็2วันติดเลยนะครับก็จะเห็นผลอีกประมาณ วันที่2วันที่3วันที่4นี่ก็เริ่มจะเห็นแบบว่าแมลงเริ่มหลุดออกไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับซึ่ง กว่าเชื้อพวกนี้จะเห็นผลจะ จะเห็นมีประสิทธิภาพแบบ จริงๆก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับที่แมลงแล้วก็หนอนอะไรจะตายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อพวกนี้สามารถที่จะไปขอกับกรมวิชาการการเกษตรทุกๆจังหวัดได้นะครับตัวนี้เขาแจกให้ฟรีนะครับหรือใครไม่สะดวกก็สั่งซื้อนะครับเอามาใช้นะครับในเน็ตก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่า มันจะมีเชื้อ BT กำจัดหนอนนะครับเป็นเชื้อเมทาลิเซียมนะครับเป็นพวกเพลี้ยแมลงปากดูดนะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้มันจะเป็นตัวคุมไข่นะครับ มันเป็นทุเรียนที่อยู่ข้างบ้านนะครับทุกคนมันมีอยู่2ต้นตรงหลังบ้าน ซึ่งเขากำลัง ก็ต้นใหญ่ <laughs> ไม่รู้ว่าเพนหรือเปล่านะฮะก็ต้นใหญ่อยู่นะครับ ก็ฉีดค่อนข้างที่จะลำบากเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เอาแบบว่ายืนใส่บันไดแล้วก็ ขึ้นฉีดเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้ฉีดด้วยนะครับซึ่งเป็นชีวภาพ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังติดดอกนะครับช่วงแตกตาดอกติดดอกออกมาแล้วนะครับผมก็เลยต้องดูแลใบเขาหน่อยนะครับซึ่งใบเขาถ้ามีแมลงมารบกวนก็จะมีปัญหานะครับ ซึ่งมันเป็นต้นที่ปลูกไว้กินที่หลังบ้านนะครับมันจะมี <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น บ่อกบนะครับฝั่งขวาเป็นบ่อกบฝั่ง ซ้ายนะครับเป็นบ่อปลาดุกนะครับแล้วก็ด้านหลังผมเองก็เลี้ยงไก่ ชิวกี้ไก่สวยงามไก่ขนไหมขนฟูด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมเองก็ไม่กล้าที่จะฉีดเคมีนะครับ ก็เลยกลัวที่บ้านมีเด็กเด็กด้วยนะครับไม่ถึง2 ขวบก็กลัวเรื่องสารเคมีที่อยู่มีกลิ่น ในบ้านนะครับก็เลยใช้วิธีการนี้นะครับก็เห็นผลชัดเจนถือว่าดีนะครับ ช่วงแรกๆฉีดวันเว้นวันก็ได้นะครับหลังจากนั้นถ้าไม่มีการระบาด ก็ฉีด4 วัน 5 วันครั้งครั้งหนึ่งก็ได้นะครับจะฉีดบ่อยแค่ไหนก็ได้จะผสมฮอร์โมนปุ๋ยทางใบอะไรต่างๆหรือพวกนาโนอะไรต่างๆก็ผสมเข้าไปได้แต่ห้ามอย่างเดียวคือเชื้อพวกนี้ห้ามผสมกับเชื้อไตรโคโดมานะครับพวกเชื้อรา ชนิดดีแต่เชื้อราไคโตโนมาจะเป็นเรื่องของการรากเน่านะครับเป็นเชื้อราทางใบ แต่เขาห้ามมาผสมกันมันจะ ไม่ถูกชะตากัน <laughs> มันจะไม่เห็นผลนะครับอย่างน้อยๆถ้าใช้ เชื้อบิวเรียนะครับพวกกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยเนี่ยก็ใช้ไปแล้ว ควรจะเว้นระยะห่างประมาณ 5-7 วัน ถ้าจะใช้เชื้อไคโตโดมานะครับผม ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับให้ทุกคนดูว่า ผลของการที่ผมฉีดไปแล้วนะครับ ถือว่าได้ผลชัดเจนนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากใช้เคมีนะครับ แล้วก็เป็นพืชผักที่อยากปลอดสารนะครับ หรือจะเป็นพืชต้นไม้อะไรต่างๆ สามารถใช้ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ต้นทุเรียนนะครับ พืชผักหนอนอะไรต่างๆ ได้พืชทุกชนิดแล้วก็ได้ทุกอายุนะครับ พืชโตพืชเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าปลูกสวนมากก็ที่สวนก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีทุเรียนอยู่หลายต้นเหมือนกันที่สวนก็ต้อง บางทีอินทรีย์เอาไม่อยู่นะครับ ถ้ามีแมลงเยอะๆก็ต้องเอาเคมีเข้ามาร่วมด้วยนะครับ อาจจะสลับกันนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยอินทรีย์มันใช้ไม่ได้ดอกมันใช้ได้นะครับ แต่อยู่กับ พื้นที่ ว่าเราจะใช้อินทรีย์หรือเคมีนะครับ ส่วนปลูกเยอะๆเนี่ยผมเองก็เอาเคมีเข้ามาร่วมด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุเรียน ถ้าปลูกประมาณอยู่ที่สวนประมาณ 8 ไร่นะครับ มันปลูกหลายอย่างก็อาจจะ เอาอินทรีย์ไม่อยู่นะครับ ก็ต้องมีสลับบ้าง เดี๋ยวจะมีคน <laughs> มาคอมเมนต์บอกว่า <laughs> ปลูกเยอะๆจะทำยังไงนะครับ ก็ฉีดได้ครับ แต่คุณต้องฉีดบ่อยๆแค่นั้นเอง ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่แบบสายอินทรีย์แบบชอบรักสุขภาพ อยากกินสัตว์ไอปัก ผลไม้หรือผักปลอดสารอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ยังไงก็ จะมาแบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็ฉีดไปแล้วนะอีกประมาณสัก 5 วัน 6 วัน ผมก็จะมาฉีดซ้ำครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับ หรือจะเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่ได้จากการทำเตาเผาถ่านที่สวนนะครับ ก็เอามาฉีดพ่น ได้นะครับ แต่ช่วงดอกผมจะไม่ฉีดนะครับ หรือถ้าเป็นช่วงขับไล่ก็จะฉีดบ้าง เพราะว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะฉุนก็น่าจะช่วยได้นะครับผมถ้าเจอตัวสีขาวเต็มๆเหมือนในคลิป <laughs> ที่ผมขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือควรจะรีบฉีดแล้วนะครับ อย่าปล่อยให้ทุเรียนใบทุเรียนเขาโทรมขนาดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขึ้น เยอะมากๆเขาก็จะมีตำหนินะครับ ใบก็จะเป็นเหลืองๆจุดๆ การสะสมอาหารเขาก็จะไม่ดีพอนะครับ ก็อยากให้ ลองไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกผลไม้ไว้ใกล้บ้านนะครับ ก็สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทาง เพจทางกลุ่มนะครับ เกษตรไทยยุคใหม่ด้วยนะครับ ผมใครเห็นคลิปดีๆ นะครับ เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ